ยุทธศาสตร์ชาติที่ 4 ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ประเด็นแผนแม่บทที่ 16 เศรษฐกิจฐานราก แผนแม่บทย่อยที่ 16.2 การสร้างสภาพแวดล้อมและกลไกที่ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เป้าหมายเพื่อให้ผู้ประกอบการเศรษฐกิจฐานรากมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร ภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาล เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอาชีพและการตลาดในรูปแบบเศรษฐกิจชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่เป้าหมาย การจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือคทช.โดยดำเนินการในพื้นที่สหกรณ์การเกษตรบ้านดงกล้วยจำกัด ซึ่งจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2558 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลนาจำปา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่ทั้งสิ้น 776 ไร่ 3 งาน 3 ตารางวา ในรูปแบบของการเช่าที่ดินของสปก.ที่จัดสรรให้แก่เกษตรกรอยู่อาศัยและทำกิน จำนวน 75 ครัวเรือน ปี 2558 ถึง 2560 บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีในการพัฒนาโครงสร้างและปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็น เนื่องจากเป็นพื้นที่ดินเสื่อมสภาพจากการปลูกต้นยูคาลิปตัสมานาน ขาดแคลนแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภค และแหล่งน้ำสำหรับการเกษตร สมาชิกไม่มีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย รวมถึงเป็นผู้มีรายได้น้อย ปี 2564 ดำเนินการ อบรมให้ความรู้การตลาดนำการผลิตในพื้นที่สหกรณ์การเกษตรบ้านดงกล้วยจำกัด ในเรื่องของสร้างป่าสร้างรายได้ โดยบูรณาการร่วมกับสำนักงานป่าไม้จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้สวนป่าสมเด็จ 2 อบรมส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ การตลาดนำการผลิต ในพื้นที่ที่ยังไม่ได้จัดตั้งเป็นสหกรณ์ในพื้นที่นิคมลำปาว อำเภอสหัสขันธ์ ให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงไหมอีรี่ โดยบูรณาการร่วมกับศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติขอนแก่น และได้จัดทำโครงการเพิ่มเติม โครงการแปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มโอกาสทางการตลาด โดยการอบรมถ่ายทอดความรู้การแปรรูป ผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับสินค้าเกษตร และเพิ่มรายได้เสริมให้กับสมาชิกสหกรณ์ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้คือ มันม่วงฉาบ และผงมันม่วง ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาผลผลิตราคาต่ำ และเพิ่มรายได้เสริมให้กับสมาชิกได้ ปี 2565 ดำเนินการประชุมคณะทำงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการตลาด ภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัด จัดอบรมการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ให้แก่สมาชิกสหกรณ์การเกษตรบ้านดงกล้วยจำกัด ติดตามแนะนำส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคี ส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์ เช่น ชาสมุนไพร สบู่รังไหม น้ำมันไพรสด โดยได้รับความร่วมมือด้านงานวิชาการจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ ผลักดันให้เป็นสินค้าโอท็อประดับจังหวัดและระดับภาค ร่วมกับบริษัทเอกชนในการจัดทำโครงการผลิตและจำหน่ายน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำ เพื่อช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ลดต้นทุนการผลิต สร้างรายได้ให้กับสมาชิกสหกรณ์ ผลสำเร็จจากการเข้าแนะนำส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด ภายใต้คณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพระดับจังหวัด ทำให้สหกรณ์มีความเข้มแข็ง เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และบริหารจัดการฐานข้อมูลในการจัดหาสินค้ามาจำหน่าย การรวบรวมและการแปรรูปผลผลิตของสมาชิก พัฒนาผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของตลาดและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ สร้างตราสินค้าชุมชนและบรรจุภัณฑ์ เพิ่มช่องทางการตลาดออนไลน์ทั้งในระดับชุมชน จังหวัด และขยายสู่ระดับภูมิภาค จากผลการดำเนินงานทำให้สมาชิกสหกรณ์การเกษตรบ้านดงกล้วยจำกัดมีรายได้เพิ่มขึ้น ปริมาณธุรกิจของสหกรณ์ในปี 2565 เปรียบเทียบปี 2564 เพิ่มขึ้นกว่า13% สหกรณ์มีกำไรจากผลประกอบการในปีบัญชี 2565 เปรียบเทียบปี 2564 เพิ่มขึ้นกว่า35% ผลการจัดระดับชั้นความเข้มแข็งของสหกรณ์สามารถยกระดับชั้นจากระดับชั้น 2 ในปี 2564 เป็นระดับชั้น 1 ในปี 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์มุ่งมั่นดำเนินงานภายใต้วัฒนธรรมองค์กร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ We are Hope เราคือความหวังของเกษตรกร